สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็เนาะนะครับโค้งสุดท้ายไม่เข้าอีกแล้วนะครับสำหรับในงวดนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นะครับ ก็ลองมาคำนวณสูตรดูแล้วกันนะครับเนาะเผื่อจะโชคดีกันนะครับเนาะก็จะนะครับลงทั้งสูตรบนและก็สูตรล่างนะครับเน้นๆตรงๆนะครับเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับ ลงงวดแรกเนาะนะครับในงวดนี้นะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็น2ตัวบนนะครับสูตร0 5นะครับสูตรนี้นะครับลงงวดแรกนะครับเนาะนะครับก็เดี๋ยวลองนำเปรียบเทียบกันดูนะครับกับในโค้งสุดท้ายเนาะนะครับเนาะดูกันหลายๆสูตรนะครับเผื่อเลขมันตรงกันนะครับก็จะได้นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะครับเนาะนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับ ก็เข้ามาคร่าวๆเนาะนะครับเข้ามา5งวดติดนะครับเดี๋ยวผมจะทำคร่าวๆนะครับสำหรับในสูตรนี้เนาะนะครับก็คือจะมาหาในวันที่ 20 กันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะทำคร่าวๆนะครับสถิติก็คือเข้า5งวดติดนะครับ ก็เดี๋ยว ไม่ได้ทำหลายงวดเนาะเดี๋ยวจะกินเวลาคลิปเยอะนะครับก็หาในวันที่10นะครับก็จะเอาผลก่อนหน้านี้นะครับของหวยลาวพัฒนานะครับก็คือของผลของวันที่8นะครับ ก็จะเป็นใน061นะครับ058นี่แหละครับ เรามาหาในหลัก10กันก่อนเลยนะครับสำหรับในหลัก10นะครับหลัก10เราก็จะนำในหลัก10นะครับก็จะเป็น5เนาะ แล้วก็จะคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ59นะครับเป็น45นี่นะครับแล้วก็จะเพิ่มแต้มนะครับไปแต้มหนึ่งก็จะเป็น6ลดแต้มมาแต้มหนึ่งก็จะเป็น4นี่เลยครับแค่นี้นะครับง่ายๆเลยนะครับสำหรับในหลัก10ต่อไปนะครับก็จะเป็นในหลักหน่วย สำหรับในหลักหน่วยนะครับเราจะนำ ก็คือจะ เป็นในหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็จะเป็น0ต่อไปเป็นหลัก10นะครับก็คือ5แล้วก็หลัก หน่วยนะครับจะเป็น8แล้วก็จะมาคูณด้วยเลขคงที่นะครับ2นะครับเลขคงที่ก็คือเฉพาะสูตรนะครับเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับในงวดนี้คูณยังไงในงวดถัดไปก็ต้องคูณเหมือนเดิมนะครับ0คูณอะไรก็ได้0นะครับ5 2นะครับเป็น10ถ้ามี2หลักเอาเฉพาะในหลักหน่วยนะครับ8 2นะครับเป็น16ก็จะบวกกันนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็น0นะครับบวกกับ0บวกกับ6นะครับก็จะได้6 ต่อไปนะครับเราก็จะเพิ่มไป1แต้มเอาตัวนี้เป็นหลักนะครับเพิ่มไป1แต้มก็จะเป็น7แล้วก็จะลดมา2แต้มนะครับจาก6ก็จะเป็น5แล้วก็จะได้4นะครับนี่แหละครับก็จะได้แล้วนะครับสำหรับใน2ตัวนะครับ2ตัวบนนะครับในงวดของวันที่10นะครับเรามาจับคู่กันนะครับหลัก10ก็จะมี4 5 6ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็หวังว่าสูตรนี้จะเดินดีต่อเนื่องนะครับ หลักหน่วยก็จะมี4 5 6เนาะก็จะเป็น4 4 5 4 6 4 4 5 5 5 6 5 4 6 5 6แล้วก็6 6 4 7 5 7แล้วก็จะเป็น6 7นะครับนี่แหละครับ ก็สำหรับผลนะครับในวันที่10เนี่ยครับหวยลาว ออกนะครับ8 4 4 5นะครับ5 6มาไหมครับ นะครับก็มา5 6นะครับ5 6ตรงๆเลยนะครับตรงนี้ นะครับก็เผื่อเข้าไปข้างล่างด้วยนะครับ นั่นแหละครับเนาะสำหรับสูตรก็มีขั้นตอนนี่ครับประมาณนี้แล้วก็มาหาในวันที่12กันต่อเลยนะครับ หาในหลัก10นะครับหลัก10ก็ง่ายๆเนาะนะครับหลัก10ก็นำในหลัก10นะครับหาหลัก10ก็หลัก10นะครับ เราก็จะคูณด้วยเลขคงที่9เหมือนกับงวดที่แล้วนะครับ59เป็น45เหมือนเดิมเลยครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น6ลดแต้มมาก็จะได้4ก็จะได้4นะครับ5แล้วก็6นะครับในหลัก10นะครับตั้งรอเลยเนาะนะครับ ก็ลองนำไปคำนวณดูนะครับ ต่อไปในหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเราก็จะนำในหลักร้อยนะครับก็คือ5แล้วก็หลัก10นะครับก็จะเป็น5ก็หลักหน่วยนะครับก็คือ6ก็จะคูณด้วยเลขคงที่2ทั้งหมดเลยนะครับเหมือนเดิมเหมือนงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็น2 2 2นะครับ52เป็น10 52เป็น10 62นะครับเป็น12นะครับ นะครับแล้วก็จะได้แล้วนะครับ ก็เราก็จะมาบวกนะครับก็จะบวกกันได้2เนาะ เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งนะครับก็จะเป็น3ลดมา2แต้มก็จะ1นะครับแล้วก็จะเป็น0นี่แหละครับก็จะมาจับคู่ใส่นะครับก็จะเป็น4 0นะครับ5 0 6 0 4 1 5 1 6 1นะครับแล้วก็จะเป็นใน4 2 52 แล้วก็ 62 นะครับ 43 53 แล้วก็ 63 นะครับ ก็สำหรับผลนะครับหวยลาวนะครับที่ออกกันเลยนะครับก็จะเป็น 4 2 5 1 นะครับแล้วก็ 53 นั่นแหละครับแล้วก็มานะครับมาใน 53 ตรงๆกันเลยนะครับแล้วก็จะเป็น 51 นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในงวดของวันที่นะครับ15นะครับ15ก็ขอให้เข้าเดินดีต่อเนื่องมาเหมือนเดิมนะครับสำหรับในหลัก10หลัก10นะครับเราก็จะนำนะครับในหลัก10หาหลัก10ก็หลัก10เนาะ จะคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ59เป็น45ก็จะเพิ่มแต้มนะครับแล้วก็จะลดแต้มก็จะเป็น4 5 6หลัก10นะครับจะมี4 5 6นะครับ4 5 6 4 5 6นะครับแล้วก็จะเป็น4 5แล้วก็6นะครับได้ในหลัก10แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในหลักหน่วย สำหรับในหลักหน่วยนะครับเราจะนำนะครับก็คือนำในหลักร้อยนะครับ หลักร้อยจะเป็น1นะครับแล้วก็ในหลัก10นะครับ ก็จะเป็น5นะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับก็คือ3ก็จะคูณนะครับด้วยเลขคงที่2เหมือนเดิมนะครับ1คูณ2ก็ได้2นะครับ52นะครับเป็น10 32นะครับก็จะเป็น6ก็จะจับบวกรวมกันทั้งหมดนะครับ2บวกกับ0แล้วก็บวกกับ6ก็จะได้8เพิ่มไป1แต้มนะครับแล้วก็ลดมา2แต้ม ก็จะได้6 7 8 9นะครับก็จะเป็น4 6นะครับ5 6 6 6 4 7 5 7 6 7 4 8 5 8 6 8 4 9 5 9 6 9นี่แหละครับก็ในงวดที่ถึงนี้ก็ลองดูนะครับชอบชุดไหนชอบเลขไหนก็ลองนำไปจับนะครับกับหวยลาวพัฒนาดูนะครับก็อาจจะไม่ได้มาตรงนะครับหรือลองนำไปกลับกันดูนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งหมดหรอกนะครับก็ลองเลือกเอาตัวที่ชอบนะครับแล้วนำไปจับนะครับแต่คิดว่า5จะมาอีกไหมนะครับ5มายาวเลยนะครับเนาะอาจจะเหมือนหวยไทยก็ได้นะครับ นะครับก็ลองดูนะครับ5อาจจะมาอีกก็ลองนี่แหละชุด5นี่แหละ ก็ขอให้โชคดีนะครับกับหวยลาวนะครับพัฒนานะครับ5งวดติดนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นใน2ตัวบนนะครับสูตร05นะครับสูตรนี้สูตร05ลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับยังไงก็5งวดติดยังไงก็ขอให้เป็นงวดที่6งวดติด7งวดติด8งวดติด9งวดติด10งวดติดกันไปเลยนะครับเนาะนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ